ลูกแก่หลานบุรายนาสัตยนาประทานพรโชคลาภอันยิ่งใหญ่บังเกิดตุมกรสตยนากุมารสตจะบังเกิดในเหนือเก้าเหนือกระหม่อมของข้าพเจ้าอุตมรสตยนาขาแถบมาทีนากรสตยนาเมื่อข้าพเจ้าบอกกล่าวเล่าสิบไปแล้วปุตรยนาอุตมกาสิยนาคตโมตยนาให้แก่ลูกแก่หลานยนากุรุสุยนาปุระอาณากตินามุการสนางนาองค์ปู่พญานาคก็ดีอิตินากรุสุตยนาจงก่อเกิดได้บังเกิดแก่ตัวข้าพเจ้าอุตมรสตยนาคาตมกตินาพระปัญญาพุทธทั้งหลายอิตินาการสุตยนาปุณณบุรมหาบารมีทั้งแปดทิศอิติโมกุรุสุตยนาปุรยนาบุรชนะจงมาสิงสถิตณตัวข้าพเจ้าพุทธยนาอัตให้มีแสงสว่างเกิดขึ้นในปัญญาอายนากุธรรมลสัตยนากุมาการิเอตนาติเอบุรุสุตยนาปุณให้เป็นที่พึ่งที่ราอายนากุเรชินในกรุสุตยนากุลาแก่ลูกแก่หลานอนาการสียนากุมาการสัตยนา อืม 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 พอไปเบิ่งที่เบิ่งทางหมดละพ่อมื้อนี้ก็ได้เมียแล้วก็ว่าตะวันออกมันประเด็นดอก หันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือคืออีพ่อบอกล่ะ มันเฉียงจากทางจักหน่อยหนึ่ง อืมนั่นล่ะเข้าไปไทยแล้วเฮ็ดหยังแล้ว เราพอได้กินพอได้สร้างพอได้ทานพอได้แปลงนะพ่อเด้อ ลูกหลานเราก็ถามพ่อ เดี๋ยวนี้บ่แม่นแต่ลูกผู้เดียวคนทั่วโลก อืม อืม ยายหอม
เจ้าค่ะ
ไปจุดธูปไปคอยในเก้าดอกบอกแม่ย่าศรีเมืองจะเข้ากันมาทางไหนอีกมั้ง ไป บอกแม่ย่าศรีเมืองจะเข้ากัน เออยายเราไปจุดให้แล้วพ่อ
ใส่
บอกคนนะยาย ยาย
เออ
บอกคนว่าให้ประทานทรัพย์สินบาดาล ประทานทรัพย์ท่านสิน จริงไหนที่ผู้นาคว่าไว้กันเป็นจริงว่าซั่นน่ะ อืม โอสาธุอีพ่อเอ้ย ขอบคุณขอบคุณอีพ่อบ่ลืมไล่ลูกเต้า ลูกเต้าก็ ถ้าฟังแต่อีพ่อละผู้เดียว สาธุ เป็นบุญเป็นคุณแก่ลูกแก่เต้า กับบริวารญาติมิตรเด้อพ่อเด้อ เอา บ่ควรพ่อหลายดอก ดอกก็พ่อซ้ำนี่ละ ลูกก็เฮ็ดนำทำตามอ่อนโยนผลพันเบิดสุอย่างสุแนวเด้อพ่อเด้อ โอ้ลูกสิเฮ็ดทำทำตาม ลูกสิทำทำตามให้พ่อเด้อเอาสาธุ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  มันจะบอกคุยปูมาคุยน้ำสิล่ะ มาคุยน้ำ ไปเฮ็ดพุ่นละพ่อเอ้ยสิเฮ็ดทำทำตามพ่อบอกไว้เบิดละมือ ไปเบิกเลิกไปบวกสวนพุ่นละแล้วพ่อก็สิเฮ็ดทำทำตามเบิด ตามที่พ่อบอกพ่อบอกพ่อว่านั่นละ ตายายแล้วก็ไม่เตรียมน้ำเอาไว้หยาดนะลูกนะเตรียมน้ำเอาไว้หยาด เออ มาเฮาบ่ได้เนาะ อืม ลูกมาเข้ามา เตรียมน้ำเอาไว้หยาดเด้อลูกเด้อทำบุญนะอุทิศส่วนกุศลด้วยการหยาดน้ำนะลูกนะ บุญจะสำเร็จด้วยการ อนุโมทนาบุญและหยาดน้ำให้แม่ธรณีเป็นสักขีพยานลูกนะ สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เก็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวลาหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอาพยาปัชชาหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานีคาหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันโตจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เกิดเป็นชาลาภุชะที่เกิดเป็นอันทาชาที่เกิดเป็นสังเสทาชาที่เกิดเป็นโอปาปาติกาจงมารับเอากุศลผลบุญให้ทั่วทั่วทุกตัวสัตว์เออตั้งใจอย่าทำเด้อ สาธุอิมินาปุญญากเมนะอุปชยาโกโนตระอาจาริโยปการจมาตาปิตาปิยตะกังปิยมมังสุริโยกันติมาราชาคุณวันตานาลาปิจาพระมมาราชาอินทจตุโลกปลาจเทวตายโมเมตามานุสจมาสตาเลกปิจสเปสตาสุขีหุนตุปุญญานิกตาตานิเมสุขันจติวิตันเตตุกิปังปะเปทาวมาตังอิเมนาปุญญากเมนะอิมินาอุทิเสนาจากกิปะหังสุรเพเทวตันหุปาเชตนาหินาธรรมายาวานิพานาโตมามัง นัสสันตุสัพพทายเยวะจัจฉโตภเวภเวโอจุกิตังสติปัญญาสเลโควิยมหีนามาลาลาพันโตโนกาสังกตุนเจวิสุไมพุทธติปวโลนาโทธรรมโมนาโทวาลุตตโมนาโทปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโทตโลมามังเตสวตมานุภาเวนะมาโลกาสังลาพันตุมหา สาธุ โอกาสวันทามิพันเตเจติยังสาพังสัพพทาทานิสุปฏิทิตังหาริริกธาตุไมหาโพธิพุทธรูปังสักการังสัทธากายสาวจสามานาสาเจววันทาเมเตสัทธาคเตชยานิอาทานิทานิขมเนจาปิอาหังวันทามิสัพพทา โอกาสวันทามิพันเตสาพังอปรทังข้ามทะเมพันเตมยากตังปุญญาสาวิดาอนุโมทิตัง มีนากตัง ยังในหังทาตาพังสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิสวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ มาตาปิตาคุณังอหังวันทามิสัพพทา ข้าพระเจ้ากราบไหว้คุณพระบิดาคุณพระมารดา ครูอุปัชฌายะอาจาริยะคุณังอหังวันทามิสัพพทาข้าพระเจ้ากราบไหว้คุณครูบาอาจารย์ เด้อพอเด้อไปเด้อให้ลูกให้หลานเจริญขึ้นเจริญขึ้นเด้อ เอาละมือนี้เพีย เพียหลายมือนี้ขับรถทางไกล
ค่ะ
ยังไปย่างอ้อมสวนอีก <laughs> ย่างอ้อมสวนอีก ย่างอ้อมสวนมันว่ามันไกลส่ำใดจนปวดขาลูกเอ้ยไกลบ่ไกล ไกลบ่ไกลจนปวดขาเอาละเอาไว้ส่ำนี้มื้อหน้าค่อยว่ากันใหม่ลูกเด้อ
สาธุพ่อ
อืมไปลูกไปลูกไป
ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ แอดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อมันเกิด อันอุปสรรคหน่อยหนึ่งเด้อค่ะ เนื่องจากว่า ปู่เพิ่นสวดธรรมจั่งซี้มันก็ต้องตัดฟ้าวตัดวิดีโอเนาะค่ะ ก็ต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี เป็นอย่างสูงเด้อค่ะ แต่ว่ามื้ออื่นก็สิเป็นสวดมนต์เช้ามื้อสุดท้ายเนาะค่ะ ที่ว่าแอดสิได้ถ่ายทำเนาะค่ะ ที่เหลือปู่ก็แจ้งมาแล้วเด้อค่ะ เพราะว่า ตอนแลงเพิ่นสิ นั่งยาวขอ ให้ปู่ได้ นั่งทับหกหกเฮาไว้เนาะค่ะ นั่งทับหกหกไว้ กับแปดหกเจ็ดเด้อค่ะ เอฟ ซี ซึ่งว่าปู่นี่ก็สิ ตั้งจิตตั้งใจ อธิษฐานเพื่อ เอฟ ซี ทุกท่านเพื่อลูกเพื่อหลานทั่วโลกทั่วประเทศไทยเฮาแล้วก็ เพื่อต่างประเทศนำเนาะค่ะ เพราะว่าคนไทยเฮาก็อยู่ต่างประเทศหลายเนาะค่ะ บ่ว่าประเทศใดๆก็คือว่าปู่ก็สิเฮ็ดเพื่อลูกศิษย์ลูกหาทุกท่าน มื้ออื่นตอนแลงแอดสิบ่ได้ถ่ายทำการสวดมนต์แลงเด้อค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เพราะว่าปู่สิตั้ง จิตตั้งใจ นั่งทับตัวเลขหกหกสวดมนต์ภาวนาหรือว่าเฮ็ดหยังจักอย่างของปู่นี่แหละค่ะ เพื่อ เอฟ ซี ทุกท่านคือว่าแอดก็สิบ่ได้ถ่ายทำมื้ออื่นตอนแลงแต่ว่าตอนเช้าก็ฝากเข้ามาเบิ่งกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพรพารวยเนาะค่ะ มื้ออื่นเช้าเรายังสิได้สวดมนต์เช้าอีกรอบหนึ่งอยู่เด้อค่ะเด้อ เอฟ ซี ค่ะ สวดมนต์ไปกับปู่นาคตอนเช้าอีกรอบหนึ่ง ซึ่งตอนแลงปู่สิเฮ็ด แบบพิธีเข้มแหน่จักหน่อยเนาะค่ะคล้ายๆกับว่า ต้องการสมาธิเป็นส่วนตัวมื้ออื่นเนาะค่ะ ปู่ก็สิได้ตั้งจิตอธิษฐาน เพื่อที่สิ นั่งทับตัวเลขเฮาไว้เนาะค่ะหกหกล่าง บนเนาะค่ะ เลขบน แปดหกเจ็ดเนี่ยเนาะค่ะเพื่อเพื่อลูกศิษย์ลูกหาเพื่อ เอฟ ซี ต่างๆเนาะค่ะ ปู่ก็สิได้ สวดมนต์ภาวนาเต็มที่เด้อค่ะมื้ออื่น กับมื้อวันที่หนึ่งปู่ก็สิอยู่ในห้องพระยาวไปเลยค่ะก็สิเป็น อันว่าแอดก็สิถ่ายทอดสดเฉพาะตอนเช้าสวดมนต์ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาเบิ่งไลฟ์สดเนาะค่ะแอดต้องตัดเด้อค่ะสิบสี่นาทีนี่สิตัดแล้วเข้าใหม่เด้อค่ะ เอฟ ซี เพราะว่ามันต่อกันบ่ได้มันติดเหลืองเด้อค่ะ เอฟ ซี ค่ะ หรือไม่ก็บางที่ก็ต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี หลายๆ เพราะว่าต้องตัดด่วนถ้า ปู่เข้าสวดธรรมปุ๊บต้องตัดวิดีโอออกค่ะ เพราะว่า มันสิเผยแพร่บ่ได้จังซี้นะคะแอดบางเทื่อตัดบ่ทันก็ยังหลงเข้าไปในวิดีโออยู่เด้อค่ะ เอฟ ซี ก็ยังหลงลอดเล็ดลอดเข้าไป ในวิดีโออยู่ค่ะ จังใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี เป็นอย่างสูงเด้อค่ะ บางเทื่อมันก็มีเหตุฉุกเฉินเนาะค่ะ เอฟ ซี ค่ะ แนวใดบ่ถูกอกถูกใจ เอฟ ซี แอดก็ต้องขอกราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี เป็นอย่างสูงเด้อค่ะเด้อมันก็สิฉุกละหุกบางเทื่อกล้องก็สิติงเนาะค่ะ เพราะว่าเฮาฟ้าวนำปู่สวดธรรมมากะทันหันที่เฮาก็ ตั้งรับบ่ทันจังซี้เนาะค่ะ เอฟ ซี ก็ต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี เป็นอย่างสูงเด้อค่ะ ค่ะ คลิปนี้แอดก็ขอฝาก เอฟ ซี ท่านที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพรพารวยไว้เด้อค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องพรพารวยกับปู่นาคเนาะค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีมีชัยตลอดปีตลอดไปสุขภาพแข็งแรงครอบครัวเจริญเจริญเจริญขึ้นนะคะเด้อสาธุค่ะ สวัสดีจ้า